ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ ขอจอขอใจให้ด้วย ขอจอขอใจให้ด้วยมาแล้ว วันนี้ฝนตกนะคะ ว่าจะมาให้อาหารปลาแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้มัน เผื่อกำลังลุ้นอยู่ว่าฝนมันจะหยุดไหม มีสองอย่างก็คือหยุดกับตกหนักกว่าเดิม ฝนปล่อยวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยตั้งแต่ อุ้ยต้นไม้ล้ม ต้นไม้ล้มไม่ได้เอาอะไรไปทับมัน ต้นไม้ล้มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดี 1,600 ท่านนะคะฝนตกทั้งวันเลยไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะวันนี้ ขายของจอยนั่งจอยอ่านหนังสือก็ดีเหมือนกันดีไปอย่างนึงกัน ฝนตกเท่ากับก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะปล่อยจอย ลงจากเครื่อง แล้วเหรอ <laughs> ว่าให้แรงมากไม่ใช่ทักษิณนะคะลงจากไม่ใช่ทักษิณนะคะลงจากเครื่อง ตอนนี้สมุทรปราการฝนตกมาพร้อมกับฝน ก็เลยแบบ นี่ไงมองไปตรงนี้เห็นบ้านน้ำฝนด้วยนะน้ำฝน พี่นั่งอยู่ตรงนี้พี่สามารถมองทะลุไปเห็นหลังคาบ้านน้ำฝนได้นะ จริงถ้าต้นไม้ไม่บังอ่ะ มองตรงนี้อาจเห็นบ้านน้ำฝนได้เลยนะมองยาวไปอย่างเงี้ยมองยาวไปอาจจะเห็นบ้านน้ำฝนอยู่ลำไรลำไร สุพรรณบุรีฝนตกที่จันทร์ตกทั้งวันเลยค่ะอากาศดีดี ไม่ต้องทำอะไรเลย อากาศดีฝนดีอากาศดีฝนดี ขอจอขอใจให้หน่อยนะคะขอบพระคุณค่ะ นครก็ตก สวัสดีครับอาจารย์มหาไพวันสวัสดีค่ะขอจอขอใจแล้วกดติดตามให้หนูหน่อยนะคะทุกท่านเลยขอบพระคุณค่ะ ขอจอขอใจหน่อย ละนองเพิ่งตกเมื่อกี้เลยพายุเข้าแน่เลยมันตกทั้งวันเลยเนี่ย ตกทั้งวันเลยเดี๋ยวก็ดีไปไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำกันไปฝนดีอากาศเย็น ปีนี้ผลไม้น่าจะติดเยอะก็ดีค่ะ ติดเยอะก็ดี สวัสดีทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะวัดอรุณ กรุงเทพก็ตก ขอให้แล้ว อุบล ถึงวันที่17อุดรร้อนมาก หัวเปียกเลย ขับรถวันนี้ขับรถแม่มาไม่ให้แม่มาหรอกฝนตก ให้นางอยู่บ้านค่ะฝนตกไม่ต้องมาดิฉันมาเอง มาให้อาหารปลา มาให้อาหารปลาเดี๋ยวก็กลับแล้วค่ะ ชอบกำแพงบ้าน นั่งไปทุกคน วันนี้ช่างน่าจะไม่ได้มาทำงานค่ะเพราะว่าฝนมันตก ช่างไม่น่าจะได้เข้านะคะเพราะว่าฝนตก ฝนตกฝนตกโซโซอาหารปลาครับ ทุกคนดูสิดิฉันต้องไปฉีดคีลอยด์อีกละ คีลอยด์เหมือนใหญ่ขึ้น บ้านดูแข็งแรงแข็งแรงสิคะก่อสองชั้นนะ ก่อสองชั้นนะใช้อิฐแดงแล้วก็ ตอกเสาเข็มนะคะ นะคะโอ้ถ้าบ้านดิฉันแบบไม่มั่นคงก็ ไม่ต้องหาบ้านใครที่จะมั่นคงแล้วค่ะไม่ได้ว่านะจริงๆ ถ้าบ้านดิฉันแบบไม่มั่นคงก็พอพักเลยพายุเข้าก็ไม่พังค่ะรับประกัน แต่ถ้าแผ่นดินไหวไม่แน่ค่ะแผ่นดินไหวดินถล่ม เป็นคีลอยด์คีลอยด์มัน ต้องฉีดซ้ำค่ะเดี๋ยวไปฉีดซ้ำ ถ้าฉีดมันก็ยุบเพราะว่าเคยฉีดตรงแขนแล้วมันยุบไปแล้วเดี๋ยวไปฉีดซ้ำอีกนิดนึง ไปฉีดมันก็ยุบอยู่เป็นคนเป็นคีลอยด์ง่ายก็ต้องแบบ ทำใจค่ะ มันไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรหรอกนะคะมันแค่แบบรำคาญเฉยๆมันเหมือนมีก้อนอะไรโผล่มา มันเหมือนคล้ายๆเนื้องอก ชอบจังเลยใช้อิฐแบบนี้นะคะแข็งแรงขอบคุณพี่ฝ้ายค่ะ ฉีดเลเซอร์ฉีดมันฉีดยุบอยู่ค่ะฉีดยุบอยู่แต่เราไม่ได้สนใจไปทำเฉยๆแค่นั้นเอง ไม่ได้สนใจเป็นคนแบบ ทุเรียนกรอบหมดหรือยังไม่หมดค่ะตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์เลยไม่ได้ปักตะกร้านะคะเพราะว่าตอนเย็นไลฟ์เล่นๆตอนเย็นเป็นช่วงที่ไลฟ์เล่น ตอนเย็นจะเป็นช่วงที่แบบไลฟ์เล่นๆนะคะจะไม่ได้ปักตะกร้า จะไม่ได้ปักตะกร้า จะปักตะกร้าสองช่วงก็คือช่วงจะขายของช่วงบ่ายโมงกับช่วงตอนกลางคืน ช่วงตอนกลางคืนจะขายของอีกรอบหนึ่งนะคะประมาณ สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มอะไรอย่างเงี้ย ขอถามหน่อยค่ะถามมาบ้านสวยค่ะ ถามมาค่ะ ถามมาเลยพาเดินดูมุมบ้านได้ไหมพาเดินได้ค่ะแต่ฝนมันตกกระเซเนี่ยเดี๋ยวให้ดูฝนมันปล่อยปกติถ้าฝนไม่ปล่อยก็พาเดินฉ่ำเลยเดินรอบบ้านเลยเนี่ยฝนมันปล่อยดูจากน้ำสิคะดูจากน้ำ ฝนปล่อย น้ำท่วมน้ำเต็มสระเลย แต่สดชื่นดี นี่ สดชื่นเนี่ยมองลงไปก็มีนกเนี่ย นกเขาเยอะมากเลย บ้านดิฉันนกเขาชวาเยอะมาก นกเขาชวากับนกเอี้ยง เยอะจริงๆ มองลงไป ได้ยินเสียงนกร้อง นกมาทำรังอีกแล้ว บ้านอยู่ มาทำรังอีกแล้ว บ้านอยู่ มาทำรังอีกแล้ว บ้านอยู่ นกมาทำรังอีกแล้ว บ้านอยู่มาทำรังอีกแล้ว บ้านอยู่ มาทำรังอีกแล้ว บ้านอยู่ที่ นี่ค่ะ ก็อยู่กันไป นะคะ อยู่กันไปแบบนี้แหละมีความสุข มานั่งอยู่ตรงนี้นี่มานั่งอยู่มุมนี้ค่ะ อันนี้ก็ ยืมที่นั่งช่างมา นั่งอยู่มุมนี้ ชอบอยู่มุมนี้อ่ะ ชอบอยู่มุมนี้ มาหรือยังคะมาหรือยัง ยังค้างอยู่ไหมยังค้างอยู่ไหม ยังค้างอยู่ไหมคะ ยังค้างอยู่ไหม ค้างอยู่ไหมเอ่ยหรือว่าเลิกค้างแล้ว วิวสวยค่ะสวัสดีค่ะ ทักกี้ landing แล้ว ไม่หนีไม่หายค่ะกลับไทยเรียบร้อย ไม่หนีไม่หายกลับไทยเรียบร้อย <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี689ท่านนะคะ ปลูกบ้านเหรอเอาไม่ไปอยู่ไหนมาทำไมไม่รู้ว่าดิฉันปลูกบ้าน ไปอยู่ไหนมาทำไมไม่รู้ว่าดิฉันสร้างบ้าน ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวดิฉันเอาเคสออก มันจะได้แบบระบายความร้อนดีแต่วันนี้ไม่ร้อนเลยวันนี้อากาศมันเย็น ทุเรียนกวนอร่อยมากขอบคุณนะคะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเอา เคสออก iPhone 17 จะมาละ iPhone 16 เตรียมตกรุ่นได้ นี่ เป็นแบบ MagSafe ดูดปึ๊บ ติดปุ๊บดูดปั๊บติดปั๊บดูดปุ๊บ ทุเรียนกวนอร่อยมากขอบคุณค่ะ อยากเห็นตอนเสร็จก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆนี่ติดตะแกรงเสร็จมาแล้วเนี่ยรอฉาบไม่เกินวันที่20ไม่เกินวันที่20กันยาน่าจะได้ฉาบละ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา แต่พูดถึงว่าช้านะบ้านดิฉันเนี่ย ช้า วันนี้ฝนตกวันนี้ฝนตก วันนี้ฝนตก วันนี้ฝนตกค่ะฝนตกฝนตกโซโซ กบกระโดดขโยขโย มีฝนตกมีอะไร มันใหญ่ใช่แต่ว่ามันใหญ่ มันใหญ่ค่ะมันก็เลยแบบ นิดนึง ภาพชัด ภาพชัดหลังชัด อนุประตู ประตูออกไปสู่โลกข้างนอกค่ะ ประตูออกไปสู่โลกกว้าง <laughs> 900 ท่านสวัสดีค่ะ ประตูสู่โลกกว้าง เดี๋ยวรอฝนแรงก่อนจะลงไปอันนั้น มอนสเตอร่าล้มระเนระนาด มอนสเตอร่าล้มแบบระเนระนาดมาก ประมาณ2 เดือนเสร็จไม่เสร็จค่ะไม่น่าจะทัน กันยาตุลาพฤศจิกาไม่ทันค่ะ ประมาณอีก5 เดือน 5 เดือนน่าจะบ้านน่าจะโอเค กำแพงแป๊บเดียวกำแพงไม่ยุ่งยากกำแพงเนี่ยกำแพงล้อมนี่ไม่ยุ่งยากเหลือตัวบ้านเหลือโรงรถอีกนะ โรงงานกำแพง ฝนตกไหมตกค่ะเนี่ยฝนตกไงถึงไม่ได้ลงไปข้างล่าง เพราะว่าฝนมันตกปกติจะเดินเล่น แต่ว่าฝนมันตกมันน่าจะหยุดได้แล้วนะมันตกทั้งวันแล้วแต่ตกแบบนี้มันจะแบบ ตกแบบนี้มันตกทั้งวันเลยอ่ะมันตกแบบปล่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่มีลมอ่ะฝนตกแบบไม่มีลม ไม่แปลกเลยที่ว่าน้ำท่วม ไม่แปลกเลยว่าทำไมน้ำท่วม สวัสดีนะคะ898ท่านเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะคะอย่าลืมเคาะจอเคาะใจด้วยสวัสดี19,000 คน 19,000 คนเคาะจอเคาะใจหน่อยนะคะ จะทาสีอะไรสีธรรมดาเลยค่ะ สีขาวนี่แหละสีขาวแต่ขาวหม่นๆสไตล์บ้านมูจิไปทาสีเลอะเทอะมันก็ไม่สวยสิ เราเน้นสีอ่อน เราเน้นสีอ่อนสบายตาขาวแบบสบายตา นะคะข้างเน้นข้างนอกสีเข้มกว่าข้างในแต่โทนสีเฉดสีไม่ต่างกันมากค่ะ เดี๋ยวจะเห็นเดี๋ยวก็เห็นเลือกไว้หมดแล้วสีเสือกระเบื้องเอยอะไรเอย เลือกไว้หมดแล้วค่ะ เลือกวันเดียวด้วยเลือกเสร็จสำเร็จภายในวันเดียว ดิฉันเป็นคนแบบ ไม่ยุ่งยาก สีอ่อนไม่ต้องกลัวบ้านสวยอยู่แล้ว กำแพงยังสวยขนาดนี้บ้านจะสวยขนาดไหนก็รอดูแล้วกัน กำแพงยังสวยขนาดนี้บ้านจะสวยขนาดไหน รอดูแล้วกันออกแบบไปหมดแล้วค่ะ ออกแบบเรียบร้อยหมดแล้ว รอแต่เวลา วันเดือนปีไม่มีคอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยใคร สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ769ท่าน769ท่านอยู่จังหวัดไหนจันทบุรีค่ะ อยู่จันทร์ ยมบาลอยู่ในหลุมไปถามยมบาลได้เลยยมบาลอยู่ในหลุมนะคะเดี๋ยวยมบาลก็มีคำตอบ ชอบดูจ้าขอบคุณค่ะ <laughs> ไปถามยมบาลค่ะยมบาลรออยู่ข้างล่างไปถามได้เลย นะอะไรที่ชอบมาวุ่นวายกับผมกับหน้ากับตาเนี่ยไปเดี๋ยวไปให้เดี๋ยวให้ยมบาลตอบแทน ขี้เกียจตอบคำถามเดิมๆที่ตอบไปบ่อยๆแล้วขี้เกียจ จริงจริงปะล่ะ ใช่ไหมพี่นัตตี้ แล้วดิฉันไปเห็นอันนี้ ดิฉันไปเห็น ไม่รู้แหละใคร FC น่าจะตัดไปลง มันน่าจะมีคนไปถามฟอร์ดมามีคนไปถามฟอร์ดว่า อะไรว่า หึงดิฉันไหม หึงดิฉันไหมไอ้ตะอยู่กับดิฉันหึงไหม อยากรู้จังอีเปรตเนี่ยเป็นใคร น่าจะแคปใครน่าจะแคปชื่อหรือแคป user ให้หน่อยนะ อยากรู้ว่าอีเปรตเนี่ยมันคือใคร นะมึงไม่มาถามกูแล้วกูจะได้ตอบให้มึงมาถามกูนี่ มึงอยากรู้อะไรมาถามกูเดี๋ยวกูตอบให้ อีเปรตคนประเภทเนี้ยมันมีเยอะคนอีแบบอีเปรตเนี่ยมือข้างหนึ่งมันจะถือเสียมมันคอยเสียม มือข้างหนึ่งมันจะถือ จอบถือเสียมถือจอบเอาไว้แซะเอาไว้เสียม มึงไม่มาถามกูนะน่าจะมาถามกูนะ น่าจะมาถามกูนะ น่าจะมาถามกู น่าจะมาถามกูนี่มาถามกูนี่เดี๋ยวกูตอบให้ มึงไม่ให้คนอยู่ทำงานเป็นเพื่อนกูให้พ่อมึงมาขับรถให้กูสิ ให้พ่อมึงอะมาขับรถให้กูมาเสือกอะไรอะ เสือกอะไรคำถามแบบนี้ควรถามเหรอไม่ให้เกียรติกันนะมันคือคำถามที่ไม่ให้เกียรติกัน มึงไม่ให้เกียรติกัน คำถามแบบเนี้ยมันไม่ควรถาม ควรถามเหรอ ฮะ คำถาม ใช่ไหม ไม่ใช่เราอะพูดทุกวันเราก็พูดทุกวันว่าไอ้ตะมันเป็นใครเคยอยู่กับเราตั้งแต่เป็นพระเป็นอะไรนู่นนี่นั่นแล้วเลี้ยงมันมาเหมือนลูก ไม่ให้มีคนอยู่กับกูไม่ได้ใจร้อนไม่ต้องมาพิมพ์ว่าใจเย็นๆเดี๋ยวกูเอาแม่มึงลงหลุมอีกคนนึงนะ ไม่ต้องมาพิมพ์คำว่าใจเย็นๆเนี่ยไม่ต้องมาสอนกูกูมีสติ ไม่ต้องพิมพ์กูด่ากูก็มีเหตุผลมึงไม่ต้องมากลัวว่ากูจะไม่มีเหตุผลหรอก กูเห็นคลิปแล้วกูแบบรู้สึกรำคาญ อยากถามอะไรมาถามกูนี่ ทีหลังมาถามกูแล้วกูตอบให้มันก็ไม่กล้าถามอีกแหละมันก็รู้ถ้ามาถามดิฉันมันก็โดน ถามแบบเหมือนพ่อแม่ไม่ให้สมองมา สงสัยพ่อแม่มันไม่ให้สมองมาให้เขามาแทนถามแบบนี้ทำไม ฮะ ถามแบบนี้ทำไม ถ้าจะติดตามคนอื่นเพื่อที่จะมีพฤติกรรมสันดานป้าข้างบ้านไม่ต้องไปติดตามใครนะ ถ้าจะติดตามคนอื่นเพื่อจะมีนิสัยป้าข้างบ้านคอยแซะคอยทำให้เขาแบบ อะไรอะเขาเรียกว่าทำให้เขาแบบมีความแบบ อะไรอะจะใช้คำว่าอะไรปะ ให้เขามีความแบบไอ้นี่กันนะ อย่าทำ อย่าเอาสันดานป้าข้างบ้านไปใช้กับคนอื่นถ้าจะติดตามคนอื่นเพื่อที่จะมีสันดานแบบนี้ไม่ต้องติดตามใครเลย นะ เสียดายดิฉันไม่เห็นชื่อขึ้นอ่ะอีคนที่ถามอ่ะดิฉันจะได้นั่งเทศมันสัก2 ชั่วโมงนะจะได้นั่งเทศมัน ถามคำถามแบบไม่ให้เกียรติคนอื่นอย่างนี้ได้ไง มาดูถูกกูอย่างเงี้ยเหรอ มึงมาดูถูกกูอย่างนี้เหรอว่า กูอยู่ใกล้กับไอ้ตะแล้วก็จะแบบ ใกล้ชิดกันตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันพูดได้ไง ไม่ได้อยู่กัน2 ต่อ 2อีควายบ้านกูอยู่กัน 4-5 คน อยู่คนละที่นอนคนละทาง กูมาบ้านกูยังมาคนเดียวเลยเนี่ย ถ้าไม่ให้มันมาช่วยงานกูก็ให้พ่อกับแม่มึงมากูขาดอยู่ให้พ่อมึงมาขับรถให้กูให้แม่มึงมาเป็นคนสวนบ้านกูเนี่ยเดี๋ยวกูจ้าง มึงอะมาด้วยเลยกูจะได้มีคนช่วยงาน ถามไม่ว่ามาช่วยกูด้วย กูจะได้มีคนช่วยงานประเด็นน่ะ มาเลย เดี๋ยวกูจ้าง นั่นแหละ ใช่ไหมทุกคน ใช่ไหม <laughs> ไม่เสือกมาถามกูด้วยนะถามกูแล้วก็จะได้เป็นหนึ่งกันเทศ มึงได้หนึ่งกันเทศแน่นอนถ้าถามกูกูปักมึงด้วย กูปักหมุดชื่อมึงเลยแล้วกูจะนั่งด่ามึงครึ่งชั่วโมงนี่แหละมึงจะได้เป็นคนแบบไม่เอาความคิดแบบ toxic แบบนี้ไปใส่คนอื่น เอาความนิสัยแบบป้าข้างบ้านอย่างเงี้ยอย่าทำสันดานแบบนี้อย่าทำนะแล้วไม่ต้องมาอ้างว่าติดตามคนนั้นคนนี้ติดตามทั้งคู่เลยค่ะไม่ใช่อะไรค่ะติดตามทั้งคู่ อย่าทำ ไม่ต้องไปเสือกอยากเป็นด้อมใครเลยสันดานแบบนี้ไม่ต้องไปติดตามใครถ้าติดตามด้วยสันดานแบบป้าข้างบ้านจะมาเที่ยวจับผิดเขาจะมาเที่ยวพูดเพื่อให้เขาแบบ ระแวงกันผิดใจกันเนี่ยมันไม่ใช่นิสัยของคนที่ปรารถนาดีเข้าใจไหม มันไม่ใช่นิสัยของคนปรารถนาดีไง ดิฉันน่ะเตือนฟอร์ดมันไม่ค่อยทันคนมันไม่ค่อยรู้ทันคน มันมองคนดีไปหมดมันเป็นดิฉันไม่ได้นะด่าตะเพิดเลย เป็นดิฉันดิฉันไม่สนใจหรอกจะมาติ่งแต๊ดอะไรก็ช่างแม่มึงเถอะมึงไม่ต้องมา support กูถ้าจะมา support กูแล้วจะมามีนิสัยสันดานป้าข้างบ้านไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องมาเสือกกับชีวิตกูเลยไม่ต้องมาเสือกกับชีวิตคู่กูด้วย ไม่ต้อง มันไม่ใช่คนปรารถนาดีหวังดีมาถามคำถามเพื่อให้คนเขาแบบ ผิดใจกันมันใช่สันดานคนปะล่ะ มันไม่ทันคนฟอร์ดมันมองคนดีไปหมด ไม่ทันคนหรอก คนเนี่ยมันต้องมองให้ทัน มันต้องให้ทันคน คนแบบเนี้ยรู้เลยถ้าดิฉันเห็นคำถามอะไรประมาณเนี้ยดิฉันรู้เลยอีคนเนี้ยไม่ได้เลยเอามันลงหลุมไปเลย มันไม่ใช่ FC คนเขาปรารถนาดีเขาหวังดีเขาจะไม่ถามคำถามลักษณะเสี้ยมให้คนแบบ ให้คนระแวงกันให้คนแบบผิดใจกันมันไม่ใช่สันดานที่ดีของคน มันไม่ใช่สันดานที่ดีของคนเพราะว่าดิฉันทำอะไรดิฉันเปิดเผย ดิฉันเปิดเผย มันจะไม่ไปไหนมาไหนด้วยกันได้ไงก็มันเป็นคนขับรถให้กู มันเป็นคนขับรถให้กูมันไม่ให้ไปด้วยกันได้ไง ได้พ่อมึงมาขับให้กูสิจนจะได้ไม่ต้องไปกับกู ใช่ปะล่ะ ว่าจะไม่ด่าคนแล้วนะ <laughs> ไม่ด่าคนมานานมากแล้วนะเนี่ย มันต้องมีเรื่องให้ด่าอยู่ไม่คิดว่ามันจะมีคนแบบสันดานเสียอย่างนี้จริงๆไม่คิดว่ามันจะมีคนสันดานเสียแบบถามคำถามไอ้โยนคำถามอะไรแบบเนี้ยแล้วฟอร์ดมันก็ไม่ทันไงฟอร์ดมันก็ซื่อมันก็ตอบฟอร์ดมันก็ซื่อมันก็ตอบ ถามฟอร์ดมันซื่อไงมันก็ตอบ มันก็ซื่อเขาถามมันก็ตอบ เป็นดิฉันไม่ได้ เป็นดิฉันไม่ได้นะถ้าถามคำถามแบบนี้กับดิฉันนะโอ้โหโดนแน่นอนไล่ยาวเลยเทศไปเลย1 ชั่วโมง เทศต้องสอนมันให้มันคิดได้ ต้องสอนมันให้มันคิดได้อย่าให้มันเอาสันดานแบบนี้ไปใช้กับคนอื่นเขา ต้องสอนมัน มันไม่ใช่เป็นเรื่องของมันเลยมันไม่ใช่เรื่องธุระกงการอะไรของมันเลยนะที่มันจะแบบ มาเที่ยวพิมพ์เที่ยวอะไรแบบเนี้ย มันได้เหรอ เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจความรู้สึกดิฉันไหมมันถามคำถามแบบนี้มันเหมือนไม่ให้เกียรติเรา มันเหมือนไม่ให้เกียรติดิฉันด้วย ไม่ให้เกียรติดิฉันด้วยไม่ให้เกียรติคนที่ถูกพาดพิงเข้าใจไหม ไม่ให้เกียรติคนที่ถูกพาดพิงมันได้ มันได้เหรอมันไม่ได้ มันไม่ได้มันมีที่มาที่ไปเคยพูดไปแล้ว อยากรู้ว่าอีดอกอุ้ย <laughs> ไม่อยากพูดแรงเดี๋ยวไลฟ์บินอยากรู้ว่าอีเปรตเนี่ยมันเป็นใครแค่นั้นแหละเอาชื่อมันมาจะได้อ่านชื่อมันออกหน้าไลฟ์ ด่าแล้วต้องด่าให้รู้ชื่อดิฉันไม่ชอบด่าลอยๆด่าก็ให้มันรู้ชื่อไปเลยว่ามันคือใคร ด่าให้มันรู้ชื่อไปเลยว่ามันคือใคร ใช่ไหมป้าชื่น ใช่ไหมคะป้าชื่น <laughs> ใช่ไหมคะป้าชื่น ถ้ามึงจะตามใครแล้วมีสันดานแบบนี้มึงไม่ต้องเสือกมาตามเลยนะไม่ต้องเสือกมาตามเลย ไม่ต้องสารแหนไม่ต้องเสือกเลย ถ้ามาแบบนี้กูจะด่ามึงนะกูบอกก่อน กูจะด่ามึงให้มึงกลับบ้านไม่ทันเลย มันไม่ถูก ไม่ถูกคือไม่ถูก ไม่ถูกคือไม่ถูก มันไม่ถูก มันไม่ได้เกี่ยวว่าฟอร์ดพูดดีไม่พูดดีแต่ประเด็นคือมึงไม่ควรมีคำถามแบบนี้ มึงไม่ควรมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้น คำถามที่มึงถามมันคือคำถามที่ไม่ให้เกียรติกู กูจะไปคิดเกินเลยอะไรกับมัน ไปคิดเกินเลยอะไรกับมันสอนหนังสือมันตั้งแต่อายุ13เป็นอาจารย์สอนหนังสือมัน ตั้งแต่13มันช่วยงานมาตั้งแต่เป็นพระเป็นพศเป็นอะไรโน่น ไม่คนมันไม่ใช่ว่าเพิ่งมาอยู่มาอะไร สอนมันมา เหมือนมันก็เหมือนคนในครอบครัวคนนึงอ่ะ พ่อกับแม่เขาก็เอ็นดูมัน มันช่วยทำงานแม่เขาเห็นมันตั้งแต่ มันยังเป็นเณรน้อยอยู่เลย มันต้องใช้สมองดิคนพิมพ์อ่ะมันต้องรู้จักใช้สมอง ไม่ใช่ให้ค่าหรอกแต่ขอด่าก่อนไอ้ค่าไม่ให้อยู่แล้ว ให้ค่าไม่ให้หรอกแต่ขอด่าก่อน <laughs> ไม่ให้ค่าไม่ให้อยู่แล้วแต่ขอด่าก่อน จะได้ไม่มีคำถามแบบนี้ผุดขึ้นมาอีก อย่าให้รู้ตัวก็แล้วกันนะอย่าให้รู้ตัวก่อน กูเอาหน้ามึงโชว์ในไลฟ์นี่เลยแหละกูบอกเลยถ้ากูรู้ตัวกูอ่านชื่อมึงออกไลฟ์สดด้วย เอาให้มึงอายไปอีก1 ปี1 ชาติกูบอกเลยกูเอารูปมึงโชว์อย่างนี้เลยแล้วกูเรียกชื่อมึงด้วยเพื่อให้มึงมาฟังคนอื่นจะได้รู้ว่าเป็นตัวมึง เพราะว่ามึงการที่มึงตั้งคำถามแบบนี้คือมึงไม่ให้เกียรติกู กูเป็นผู้ใหญ่พอแล้วกูรู้ว่าควรจะต้องทำอะไรวันๆกูคิดแต่เรื่องงานไม่ใช่เหมือนมึงสารแหนแสเรื่องชาวบ้าน สารแหนแสจับผิดชาวบ้านมึงว่างงานไงแต่กูไม่ใช่คนว่างงาน กูตื่นปุ๊บกูกินข้าวเสร็จกูนั่งไลฟ์ขายของแล้วมึงคิดว่ากูมีเวลาจะไปทำอะไรไหม มึงคิดว่ากูมีเวลาจะไปทำอะไรไหม กูถามมึงสิ กูตื่นมาปุ๊บกูทำงานแล้วกูหาเงินแล้ว กูไม่ได้มีเวลามาคิดเรื่อง ชู้เรื่องอะไรแบบที่มึงสมองมึงมันคิดหรอก เอาพฤติกรรมสันดานตัวเอง มาเทียบกับชีวิตคนอื่นมันไม่ได้นะ มันไม่ได้มันไม่ถูก มันต้องเจอแบบดิฉันนี่แหละคนแบบอีมนุษย์ป้าเนี่ยมันต้องเจอกับดิฉัน มันต้องเจอแบบดิฉัน มันต้องเจอกับดิฉัน อีพวกแอปแอมาแบบเป็นป้าสันดานป้าข้างบ้านแต่แอปแอมาในนามของ FC เนี่ยมันต้องโดนด่ามันชอบมีพวกแอปแอ พวกแบบคอยเซียมเนี่ยมาในนามเป็นพี่ติดตามทั้งคู่เลยนะคะพี่ติดตาม support ทั้งคู่เลยพี่ก็ติดตามไม่ได้คิดอะไรค่ะถามเฉยๆไปถามแม่มึงสิ ลองไปถามเอาคำถามเนี่ยไปถามแม่มึงดูว่า เนี่ย แม่คิดอะไรไหมเนี่ยเวลาพ่อเขาไปทำงานแล้วเขาต้องอยู่กับเจ๊คนนั้นทั้งวันแม่คิดอะไรบ้างไหมมึงลองเอาคำถามนี้ไปถามแม่มึงดูสิแม่มึงจะตอบมึงยังไง แม่คิดอะไรไหมคะเนี่ยพ่อเขาไปทำงานเนี่ยเขาทำงานกับเจ๊คนนี้ทุกวันเลยเขาอยู่กับเจ๊คนนี้ทุกวันน่ะเขาใกล้ชิดกันนะเขาทำงานอยู่ด้วยกันทุกวันเขาใกล้แม่คิดอะไรไหม มึงลองเอาคำถามนี้ไปถามคนในครอบครัวมึงดูบ้างปะ แต่เขาจะตอบมึงยังไงมึงลองเอาคำถามเนี้ยไปถามดูบ้างมึงจะได้เข้าใจหัวอกกูไป <laughs> ไป นะคะ แพรรี่ทำบ้านใหม่ บ้านใหม่ค่ะแต่ยังไม่เสร็จค่ะเริ่มจะเก่าแล้วค่ะเพราะว่าทำมาหลายปีแล้ว 1,900 คนติดตามช่องนี้ด้วย 1,900 คนกดติดตามช่องนี้ให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวกูให้ไปอยู่อะไรนะ อะไรหมู่บ้านอะไรจานนะเดี๋ยวกูไล่มึงไปอยู่ตรงนั้นเลย <laughs> เวลาว่างเยอะนะ เดี๋ยวกูไล่มึงไปอยู่อะไรนะ <laughs> อะไรจานนะ เดี๋ยวกูให้มึงไปอยู่หนองจานนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้ไปอยู่หนองจานเลยเดี๋ยวก่อน ส่งไปอยู่หนองจานเลยค่ะ <laughs> ไลน์นี้ด่าคนนานๆทีขอนั้นไม่ดิฉันไม่ชอบให้ใครมาแบบวุ่นเรื่องที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวมันไม่ควรแล้วมายุ่งในลักษณะที่หนึ่งมาพูดเพื่อให้คนเขาแบบอันนี้กันน่ะมันสันดานไม่ดีมันไม่ควรทำถ้าเป็นเรื่องทั่วไปดิฉันไม่วอรี่หรอกเรื่องวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความเห็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพูดได้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรก็ว่ากันไปแต่อันนี้มันเรื่องส่วนตัวแล้วมาพูดถึงในลักษณะที่ทำให้คนอื่นเขาดูไม่ดีอย่างเงี้ยมันไม่ควรทำมันไม่ควรทำมันมาทำตัวเป็น ไม่มึงไม่ใช่เกิดเป็นเสียมมึงจะมาเสียมทำไม ชาติหน้าเกิดเป็นเสียมถ้าอยากเสียม มันไม่ควรเข้าใจไหมเข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ มันไม่ควร หาได้ควรไหม หาได้ควรไหม หาได้ควรไหม